สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องหอนอกกับหอในหอไหนดีกว่ากันครับหลายคนจะบอกว่าหอนอกดีกว่าหลายคนจะบอกว่าหอในดีกว่าในที่นี้ก็จะพูดถึงว่าหอนอกกับหอในนั้นก็ดีทั้งสองแล้วก็มีข้อเสียทั้งสองซึ่งขึ้นอยู่กับว่าก็คือคุณใช้ชีวิตอย่างไรคุณเหมาะกับหอนอกหรือหอซึ่งเรื่องแรกที่เมื่อกี้คุยกันไปแล้วลืมอ่านนะครับก็คือเรื่องการเรียนนั้นถ้าเกิดว่าจะให้ดีก็อยากให้เรื่องหอในหอในก็จะสะดวกกว่าเพราะว่ามันมีห้องสมุด24ชั่วโมงในขณะที่หอนอกนั้น ก็ ถ้าเธอไม่มีที่ติวเธอก็มาติวห้องเราได้นะ อะไรประมาณนี้ก็ได้ สำหรับเรื่องเน็ตนั้นก็เน็ตหอในก็ค่อนข้างที่จะช้าแล้วก็ถ้าเป็นเน็ตมอนั่นก็เล่นเกมไม่ได้เน็ตมอเล่นเกมไม่ได้เน็ตเอกชนที่เข้ามารองรับก็ช้า เรื่องน้ำหอในก็มีปัญหาอยู่แล้วครับผมสามารถไปเปิดดูได้ในพันทิปน้ำหอนอกก็ไม่ค่อยมีปัญหาบางหอก็จะเป็นแบบขาดแคลนน้ำอะไร
พันทิป
ก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเรื่องไฟนั้นหอในจะตกอยู่หน่วยละ6บาทแต่หอนอกก็จะมีเรทราคาตั้งแต่5บาทถึง7บาทใช่ปะ
ใช่ไม่เกินไม่น่าจะเกิน7 บาท
ซึ่งส่วนตัวคิดว่าหอนะครับหอนอกกับหอในหน่วยค่าไฟ6บาทเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่ามันไปตกยังไงทำให้หอในนั้นใช้ค่าไฟเฉลี่ยแล้วเท่ากับหอนอกทั้งที่เด็กที่อยู่หอในนั้นไม่ได้ใช้อุปกรณ์ที่ทำความร้อนก็คือสมมติผมอยู่หอในค่าไฟหน่วยละ6บาทผมไม่ได้ทำกับข้าวเลยผมไม่ได้ใช้กระทะไฟฟ้าเลยผมไม่ได้ใช้กาต้มน้ำไฟฟ้าเลย ผมไม่ได้ใช้แอร์เลยผมใช้แต่พัดลมเหมือนกันแต่คนที่อยู่หอนอกนั้นก็เหมือนกันแต่เขาใช้กระทะไฟฟ้าใช้อะไรทุกอย่างใช้ค่าไฟเฉลี่ยแล้วเท่ากับหอนอกเหตุก็อาจจะเพราะว่าหอในนั้นน่ะเครื่องทำน้ำอุ่นหรือว่าตู้เย็นอะไรต่างๆเงี้ย
อ๋ออ๋อ
มันอย่างเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่านิดนึงก็เลยอาจจะกินไฟมากกว่าแล้วก็ไม่มีสวิตช์อัตโนมัติที่เป็นคัตเอาท์สมมติว่าอาบน้ำเสร็จแล้วก็ปิดคัตเอาท์อะไรเงี้ยมันไม่มีมันเป็นการต่อไฟตรงเข้ากับคัตเอาท์อัตโนมัติที่เป็นไฟเข้ามาในห้องซึ่งแต่ละครั้งที่เราจะปิดเราก็ต้องปีนขึ้นไปปิดใช่ไหมมันก็ยุ่งยากมากทำให้หลายคนนั้นก็ไม่อยากปิดก็เลยเปิดทิ้งไว้พอเปิดทิ้งไว้ ค่าไฟก็แรง
มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องไฟส่วนใหญ่ก็ จะมี หน่วยที่มันขึ้นมาเยอะแบบผิดแปลกๆอ่ะ
แปลกๆต้องไปดู
เออแปลก
เจ้าของหอหารายได้เสริมหรือเปล่า
ๆเออ ต้องขยันเช็คมิเตอร์อะ
โอเคเรื่องไฟก็ไม่น่ามีปัญหาเรื่องราคาดีกว่าเรื่องราคาหอในก่อนเลยหอในเทอมละ
อืม
14,000 2 เทอม 28,000 ซึ่ง2เทอมนี้ก็อยู่ประมาณ8เดือนตกอยู่เดือนละประมาณ 3,500 1 เดือน 3,500 บาทเป็นหอแอร์แล้วก็อยู่2คนตกเฉลี่ยห้องละ 7,000 ถามว่าแพงไหมโคตร
อืม
โคตรแพง
<coughs>
ถ้าเกิดว่าคุณไปอยู่หอนอกนะครับ 3,500 บาทคุณสามารถได้ห้อง1ห้องเท่ากับหอในเลยถ้า 1ห้อง
ใช่
3,500 อ่ะคุ้มแต่อันนี้เราอยู่กัน2คนไงมันคิดเป็นรายหัว
เออยิ่งเป็นแบบถ้าเราอยู่ด้วยกันอย่างที่มึงบอกใช่ปะ หอในเดือนหนึ่งจะตกเดือนละ7,000สองคนใช่ปะ
ใช่
ซึ่ง7,000หอนอกอ่ะเช่าคอนโดอยู่ยังได้เลย
จริงจริง
คอนโดที่หน้ามอ5,000 6,000 7,000อ่ะ7,000ของหอในกับหอนอกอะต่างกันริบลับเลย
ลิบลับใช่แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องหอหญิงหอชายหอในนั้นจะมีการแบ่งที่ชัดเจนว่าไอ้นี่คือหอหญิงไอ้นี่คือหอชายหอนอกมีแบ่งไหมครับ
อืมหอนอกอ่ะแบ่งนะ แบ่งแค่ป้ายอ่ะบางหออ่ะแบบหอที่กูอยู่อ่ะก็เป็นหอหญิงป้ายว่าหอพักหญิงมุกดาหอพักหญิงแล้วทำไมกูอยู่ได้อะไรแบบเนี้ยแล้วผู้ชายก็เต็มหอเลยนะไม่ใช่มีแค่กูอยู่คนเดียวเออกูก็เฮ้ย
โอเคหอพักก็จะมีแยกหญิงชายนะครับแต่ก็อย่างว่าครับกฎมีไว้แหกครับผมมีครั้งหนึ่งเดินขึ้นหอวันนั้นก็แบกกระเป๋านะครับไปเรียนมาหรืออะไรสักอย่างนี่แหละแบกกระเป๋าขึ้นมาช่วงแรกๆที่ไปอยู่หอนะครับช่วงนั้นก็ยังไม่มีพี่เขายังไม่ได้เข้มอะไรขนาดเดินเข้ามาชั้นหนึ่งตอนเดินเข้ามาทุกครั้งนะทุกครั้งเลยจะดูชื่อหอก่อนแม่งกลัวแบบไปขึ้นหอผิดก็จะดูอ๋อหอ12นะ ก็เดินมา ก็คือเวลาเดินขึ้นบันไดมันจะมีกี่แคลกี่แคลหอผมจะขึ้นตรง16แคลก็ต้องค่อยๆขึ้นไปเนาะพอขึ้นไปขึ้นไปมันเป็นบันไดที่แบบขึ้นไปฝั่งนี้แล้วก็ต้องอ้อมกลับมาคืนอะไรอย่างเงี้ยผมกำลังเดินขึ้นไปแล้วมีคนเดินสวนขึ้นไปอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงเว้ยผู้หญิงแม่งทั้งแก๊งเลยตอนนั้นอ่ะผมเดินขึ้นไปแล้ว <laughs> ก้าวขึ้นไปแต๊กแต๊ก ผู้หญิงสิ่งที่กูทำคืออะไรรู้ไหมกูกลับหลังหันเดินลงมาก่อนหออะไรเนี่ยหอ12ผู้หญิงขึ้นหอชายเว้ยกูแม่งเดินขึ้นไปแล้วกูเชี่ยกูขึ้นผิดหอกูเดินลงมาดูอ้าวชิบหายหอ12นี่แหละครับผู้หญิงขึ้นหอชายได้ครับโอเคเรื่องหอพักชายหญิงนั้นก็มีแหกกฎกันบ้างเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการเดินทาง
คิดว่าตอนที่ เราเรียนอยู่ปีหนึ่งเทอมสองอ่ะช่วงเทอมสองช่วงหลังๆคิดว่าการอยู่หอนอกกับหอในอะใช้เวลาในการเดินทางเข้ามาไม่ต่างกันเลย
การเดินทางไปเรียนไม่ต่างกันเลยไม่ว่าจะอยู่หอนอกหรือหอในว่างั้นใช่ไหม
อธิบายก่อนว่าพวกที่อยู่หอนอกอ่ะเออเขาจะไปขึ้นรถเมล์หน้ามอแล้วไอ้ตึกเรียนอ่ะมันจะอยู่ห่างจากตรงที่ขึ้นรถเมล์มอนั้นอ่ะไป4 กิโลแล้วเขาก็ห้ามเอารถเครื่องอ่ะมอไซค์อ่ะขึ้นไปด้วย
อืม อืม
คือถ้าจะขึ้นไปเรียนได้ก็ต้องนั่งรถเมล์มอหรือว่าใช้รถยนต์ส่วนตัว
อ่ะฮะ
ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็ขึ้นรถเมล์มอกัน อันนี้ก็จะมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าตอนประมาณ8 โมงครึ่ง8 โมงถึง8 โมงครึ่งเนี่ยเป็นช่วงเช้าในช่วงที่เป็นวันที่คนเรียนอ่ะเยอะเป็นช่วงที่คนขึ้นไปเรียนเยอะ
อืม
ก็จะทำให้มีปัญหาแบบรถเมล์มอไม่พออะไรแบบเนี้ยที่ไปอยู่แรกๆอะก็คิดว่าถ้าอยู่หอในอ่ะน่าจะโอเคกว่า
อือฮึ ก็แรกๆนะก็จะเป็นอย่างนั้นแหละต้องบอกก่อนว่าปีนี้มีการปรับเปลี่ยนของระบบ การเดินรถค่อนข้างที่จะเยอะมีภาพอยู่ภาพหนึ่ง มึงได้เห็นไหม
ภาพตั้งแต่ปี2014ป่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณดูนะครับภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่ตั้งแต่ปี 2014 นานไหม นาน โคตรนานแล้ว
ยังมีภาพประมาณแค่ประมาณนี้เฉยๆนะ <laughs> ยังมีอยู่ไหม มี
ดูรถเมล์ดูรถเมล์รถเมล์นี่ยังเป็นสีม่วงเข้มอยู่ซึ่งตอนนี้ได้เปลี่ยนละโอ้โหคนเยอะมากอันนี้เป็นช่วงสอบหรือเปล่า
แต่เหมือนเห็นมีบางคนใส่ชุดนักเรียนด้วยนะเหมือนมีเด็กมปลายด้วยนะ
อ๋อต้องเป็นช่วงที่แบบเปิดบ้านวิชาการ
ใช่ไหม
อะไรประมาณนี้แน่นอน
อืม
น่าจะใช่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นการเปิดบ้านหรือว่าอะไรยังไงถามว่าภาพเหล่านี้ยังมีอยู่ไหมเพื่อน
คือมันมีอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้คนเยอะขนาดเนี้ยมันก็เป็นแค่แถวยาวๆใช่
แถวยาวๆ 2-3 แถวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าไม่ได้มีคนออกันนะ
อ่ะเคยรอนานที่สุดอ่ะกี่รถเมล์
ประมาณไม่เยอะนะประมาณสามคัน
ไม่เยอะเลยจ้า
แต่มันก็เสียเวลาเสียเวลาจริง
แต่ว่าหอนอกนี่รถช่วงรถเมล์เข้าช่วงคนเยอะนี่เขาตัดตามเวลาหรือว่าเต็มออกเต็มออก
ใช่เต็มเต็มออกเต็มออกเลย
โอเคเต็มออกเต็มออกแต่หอในไม่ใช่จ้า15นาทีจ้าแต่ก็ค่อนข้างที่จะยาวสำหรับเรื่องของการเดินทางนั้นก็ยกให้กับหอในครับผมหอในจะสะดวกกว่าหลายๆครั้งผมก็เคยที่แบบเคยเดินไปเรียนก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลือกได้ไงเลือกที่จะเดินไปเรียนยังได้มีวิธีเลือกก็คือเอารถยนต์ไปใช้หรือว่าเข้าทางหลังมอเข้าทางหลังมอก็เขาค่อนข้างที่จะนิยมปะ
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่คนเข้าหลังมอเยอะเหมือนกัน
เรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสำคัญก็เป็นเรื่องความปลอดภัยนอกเป็นไงบ้าง
หอส่วนใหญ่แล้วกันส่วนใหญ่นะไม่ได้หมายถึงทุกหอนะแบบแค่ส่วนใหญ่ในพื้นที่แถวนั้นนะส่วนมากก็แค่มีกล้องบางหอที่มันโอเคหน่อยเงี้ยเขาจะมีคีย์การ์ดประจำห้องอะไรแบบเงี้ยก็รู้สึกว่าจะมีหอหอหนึ่งที่มันเป็นหอที่ค่อนข้างโอเคอะแล้วแบบมีลิฟต์ในหออะไรเงี้ยแล้วคนที่จะขึ้นรถขึ้นลิฟต์ได้อะต้องใช้คีย์การ์ดของ
อืม อืม หอ
คีย์การ์ดของหอถึงจะขึ้นลิฟต์นั้นได้มันก็งั้นๆอะไม่ได้มีอะไรเวอร์วัง
อืม สำหรับหอในแล้วกลางวันก็ไม่มีอะไรให้เสี่ยงอยู่แล้วกลางคืนก็จะมียามครับผมมียามเฝ้าซึ่งเรื่องกล้องวงจรอะไรแบบนี้มันมีอยู่แล้วครับแล้วก็เรื่องของคีย์การ์ดก็มีแต่ว่าบางหอก็ใช้ไม่ได้อย่างหอผมนี่ครับผมไป จนเรียนจบปีหนึ่ง คีย์การ์ดก็ยังไม่เคยได้ใช้ครับผม เรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่หลายๆคนนั้นให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากเรื่องของวิญญาณเป็นไงบ้างหอนอก
มันเป็นข่าวแบบมีนิสิตตายในหอพักอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ประมาณ 3-4 ปี
ข่าว นานแล้ว นานแล้วอะไร
เรื่องผีผีวิญญาณนี่ไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยมีเรื่องเล่าเท่าไหร่
เออ สำหรับหอในนั้นก็เรื่องเล่าก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะเวลาคุณไปฟังใน YouTube คุณไปอ่านในเว็บคุณก็จะเจอแบบเล่าถึงว่าจะไม่บอกว่ามันอยู่หอไหนเว้ยแล้วก็เราก็ต้องตื่นเต้นว่าเฮียหอกูเปล่าวะหอกูเปล่าวะอะไรเงี้ยโอเคเรื่องกิจกรรมหอในเมื่อก่อนมันจะมีกิจกรรมหอใช่ปะเคยได้ยินไหมรับน้องเข้าหออะไรกิจกรรมหอต่างๆไม่รู้ว่ามีกิจกรรมในหอนี่หอนั่นหอ11มีกิจกรรมหอ12มีกิจกรรมอะไรเงี้ยเมื่อก่อนอาจจะมีเพราะว่าเห็นรูปไปเห็นรูปที่แบบถ่ายกับรุ่นพี่อะไรเงี้ยแต่สำหรับหอนอกก็ไม่น่ามีมั้งหรือว่ามีอยู่ แดกหมูกระทะกับเจ้าของร้านเรื่องกฎระเบียบเหรอ
ไม่มี มันกฎระเบียบหอนอกอะมันมีเขียนทุกหอในสัญญาในหลังประตูมีแปะทุกหอแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีคนทำตามกัน
หอในก็เหมือนกันครับผมกฎก็มีไว้แหกเขาไม่ได้เคร่งอะไรอะไรขนาดนั้นแล้วครับอ๋อถ้าเกิดว่าอยู่หอในมันก็จะมีข้อดีที่แบบหลายๆครั้งอ่ะเด็กหอในก็จะรู้เรื่องในการนั่งรถเมล์เรื่องต่างๆของมหาลัยอะว่าตึกนี้อะไรยังไงอ่ะส่วนใหญ่นะเด็กหอในจะรู้ก่อนเรียนรู้ทุกอย่างก่อนเด็กหอนอก
อืม ถ้าย้อนกลับไปปีหนึ่งใหม่ก็อยากอยู่หอในอ่ะเพราะว่ารู้สึกว่าหอในอ่ะเพื่อนเยอะ
อยากอยู่ เพื่อนเยอะเยอะจริง
แบบ ใช่ไหม ทั้งเพื่อนหอเพื่อนสาขาเขาจะสนิทกันเร็วมากเลยคนที่อยู่หอในกว่าอยู่หอนอกใช่ไหมตั้งแต่ไปอยู่อะเดินไปขึ้นรถเมล์มอก็ไปคนเดียวขากลับกลับคนเดียวแต่ไม่ค่อยไม่ได้คุยกับใครเลยไม่ค่อยรู้จักใครเลยหอนอกมันจะมีช่วงคึกคักอยู่เว้ย
ช่วงไหน
มันจะคึกคักตอนประมาณ6 โมงถึง2 ทุ่ม
6 โมงถึง2 ทุ่มตอนเย็นอ่ะ
ใช่แล้วก็จะมาคึกคักอีกรอบนึงคือประมาณ ตีหนึ่งตีสองตีสามประมาณเนี้ยแหละ
ทำไม
คึกคัก
ทำอะไร
ตอน6 โมงถึง2 ทุ่มนี่จะเป็นช่วงเขาออกไปกันไป เที่ยวไปสังสรรค์ร้านลงร้านเหล้า
อ๋อไปสังสรรค์
เออ
โอเค
ตีหนึ่งตีสองนี่ก็เป็นตอนเขากลับมา
ตอนแฮง
ใช่ตอนเขากลับมาจากร้านอ่ะอันนี้จะคือคักเป็นพิเศษ
อืม
ลั่นหออะบางคนอะ
หลักๆหอนอกกับหอในก็มีประมาณนี้แหละครับ มีประมาณนี้แหละ